สำนักงานกศน.จังหวัดสระบุรี ตั้งอยู่เลขที่ สองสามแปด ถนนพหลโยธิน ตำบลปากเพรียว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี บริหารงานโดย นางสาวฤทัยสามารถ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสระบุรี มีโครงสร้างกลุ่มงานจำนวน เจ็ด กลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มอำนวยการ สอง กลุ่มยุทธศาสตร์และการพัฒนา สาม กลุ่มส่งเสริมการศึกษานอกระบบ สี่ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย ห้า กลุ่มส่งเสริมภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ หก กลุ่มนิเทศติดตามและพัฒนาระบบบริหารกระบวนการเรียนรู้ เจ็ด กลุ่มตรวจสอบภายใน มีสถานศึกษาในสังกัดหรือกศน.อำเภอจำนวน สิบสาม แห่ง และกศน.ตำบล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่ง ครอบคลุมทุกพื้นที่ในจังหวัดสระบุรี และยังมีแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอพระพุทธบาท จำนวน หนึ่ง แห่ง ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสระบุรี จำนวน หนึ่ง แห่ง และห้องสมุดประชาชนอำเภอ จำนวน สิบเอ็ด แห่ง สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระบุรี หรือเรียกโดยย่อว่า สำนักงานกศน.จังหวัดสระบุรี มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัด จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวน สาม รูปแบบ คือ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และ สาม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย การขับเคลื่อนงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้คุณภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง โครงการหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ มีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้บุคลากรและนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ มีความเข้าใจร่วมมือกันสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และมีจิตสาธารณะพร้อมทั้งบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม หนึ่งจุดสอง โครงการกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส เพื่อดำเนินการสำรวจและจัดทำฐานข้อมูลกลุ่มเป้าหมายคนพิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แต่ยังไม่เข้าสู่ระบบการศึกษาในระบบคาร์เปอร์ และวิเคราะห์ข้อมูลความต้องการของกลุ่มเป้าหมายคนพิการ จัดกิจกรรมที่สนองตอบความต้องการดังกล่าว จุดสาม โครงการพาน้องกลับมาเรียน โครงการลดความเหลื่อมล้ำ พาน้องกลับมาเรียน เพื่อติดตามค้นหาผู้เรียนกศน.ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้ง พร้อมนำข้อมูลดังกล่าวเข้าระบบพาน้องกลับมาเรียนของศูนย์พัฒนาระบบข้อมูลทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่จัดทำขึ้นสำหรับให้ทุกหน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่งจุดสี่ โครงการความปลอดภัยในสถานศึกษา เอ็ม โอ อี Safety Center สร้างการรับรู้เกี่ยวกับโครงการสถานศึกษาปลอดภัยให้กับบุคลากรในสังกัด โดยมีเจ้าหน้าที่ในระดับจังหวัดที่ให้คำปรึกษาและสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คำปรึกษาและประสานกศน.อำเภอ ที่เป็นผู้ดูแลระบบศูนย์ความปลอดภัย กศน.อำเภอ มีการจัดส่งบุคลากรและเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center เข้าอบรมการใช้งานระบบเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ หนึ่งจุดห้า โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ รัฐบาลมีนโยบายให้ความสำคัญของการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา และได้มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการคลัง และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกันกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยมีเป้าหมายให้ครูได้ชำระหนี้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ หรือการรวมหนี้ครูมาไว้สถาบันการเงินแหล่งเดียว กำหนดมาตรการที่เหมาะสมกับการผ่อนชำระหนี้ของครูให้ได้มากที่สุด มีจำนวนผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานกศน.จังหวัดสระบุรีจำนวน ห้า คน สอง ด้านการสร้างสมรรถนะและทักษะคุณภาพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีงานทำในกลุ่มอาชีพเกษตรกรรม อุตสาหกรรม พาณิชยกรรม คหกรรม และอาชีพเฉพาะทางหรือการบริการ รวมถึงการเน้นอาชีพช่างพื้นฐานที่สอดคล้องกับศักยภาพ ความต้องการของผู้เรียน และศักยภาพของแต่ละพื้นที่ โดยจัดฝึกอบรมอาชีพใน สาม รูปแบบคือ หนึ่ง กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง สอง หลักสูตรระยะสั้น สามสิบ ชั่วโมงขึ้นไป สาม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ สองจุดสอง โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองผู้สูงอายุ การจัดการศึกษาตลอดชีวิตเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะช่วยคงภาวะติดสังคมให้แก่ผู้สูงอายุ รูปแบบของการศึกษาตลอดชีวิตดังกล่าวได้แก่ การออกแบบกิจกรรมที่ให้ความรู้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ที่เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุกลุ่มติดสังคมได้ออกมาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ สองจุดสาม โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน พัฒนาครูด้านการใช้สื่อดิจิทัล ภายใต้โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน ครูขอ ครูคอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า และขยายผลให้กับนักศึกษากศน.และประชาชนที่มีความสนใจในอาชีพ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการประกอบอาชีพ และเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ จำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ การขายออนไลน์ สองจุดสี่ โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ วัตถุประสงค์เพื่อการฝึกอบรมประชาชนให้มีความรู้ ความเข้าใจด้านภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสาร ด้านอาชีพที่ตรงกับความต้องการของตนเอง บริบทชุมชน เพื่อให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของประชาคมโลก และพัฒนาขีดความสามารถด้านทักษะภาษาอังกฤษ ให้สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ ดำเนินชีวิตประจำวัน และสื่อสารกับบุคคลทั่วไปได้ สองจุดห้า การสร้างอาสาสมัครกศน.เพื่อสร้างเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาตลอดชีวิต สนับสนุนให้กศน.ตำบล สร้างอาสาสมัครตำบลละ สาม คน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตำบล รวมทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบสาม คน มีหน้าที่ในการช่วยส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือครูกศน.ตำบล ในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นผู้กระจายข่าวด้านการศึกษา ประชาสัมพันธ์ แนะนำกิจกรรมกศน.ให้ได้รับการศึกษาตลอดชีวิต สาม ด้านองค์กร สถานศึกษา และแหล่งเรียนรู้คุณภาพ สามจุดหนึ่ง โครงการศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ กศน.ใน ห้า ภูมิภาค Co-Learning Space ได้พัฒนาห้องสมุดประชาชนจังหวัดสระบุรี ให้มีลักษณะเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับคนทุกเพศ ทุกวัย ทุกอาชีพ โดยแยกเป็น หก โซน สามจุดสอง โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ จัดโครงการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ในรูปแบบต่างๆ ให้กับชุมชน และผู้สนใจทั่วไปในพื้นที่ สิบสาม อำเภอ โดยสนับสนุนรถโมบายออกพื้นที่ไปยังโรงเรียนต่างๆในชุมชน และได้เข้าร่วมกับจังหวัดสระบุรีออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการประชาชน ในโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน จังหวัดเคลื่อนที่ สามจุดสาม โครงการกศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายกศน.ว้าว ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางกนกวรรณวิลาวัลย์ และภารกิจเร่งด่วน และจุดเน้นการดำเนินงานของเลขาธิการกศน.ในการสร้างกศน.ตำบลต้นแบบ ให้เป็นต้นแบบด้านการพัฒนากศน.ตำบล โดยมีกำหนดตามแบบประเมินทั้ง ห้า ด้าน คือ หนึ่ง ครูดี สอง สถานที่ดี สาม กิจกรรมดี สี่ เครือข่ายดี ห้า นวัตกรรมดี ให้มีประสิทธิภาพ เป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน สี่ ด้านการบริหารจัดการคุณภาพ สำนักงานกศน.จังหวัดสระบุรี ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาบุคลากรดังนี้ หนึ่ง โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสระบุรี สอง โครงการพัฒนาบุคลากร การควบคุมภายในและการบริหารความเสี่ยง สำนักงานกศน.จังหวัดสระบุรี สาม โครงการอบรมปลุกจิตสำนึก สร้างคุณธรรมและแนวปฏิบัติที่ดี ของผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สี่ โครงการอบรม หลักสูตรจิตอาสาของสำนักงานกศน.จังหวัดสระบุรี ห้า โครงการอบรมพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มศักยภาพและยกระดับการจัดการศึกษานอกระบบและการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย หก โครงการพัฒนาบุคลากร งานการศึกษาตามอัธยาศัย และศึกษาดูงานห้องสมุดประชาชน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยง ออนไลน์ และออฟไลน์ แปด โครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มศักยภาพในการดำเนินงานเทียบระดับการศึกษา เก้า โครงการวิจัยเพื่อการพัฒนางานปฏิบัติของวิชาชีพครู งานตามภารกิจต่อเนื่อง หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาลงทะเบียนระดับประถมศึกษาจำนวน ห้าร้อยยี่สิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้า คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน สถานศึกษาในสังกัดทั้ง สิบสาม แห่ง จัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในพื้นที่ทั้ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตำบล ซึ่งมีครูกศน.ตำบลทำหน้าที่สอนและบริหารการพบกลุ่ม และจัดให้มีกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามกรอบการจัดกิจกรรม มีผลการดำเนินการจัดค่ายคุณธรรมจริยธรรม ค่ายลูกเสือวิสามัญต้านยาเสพติด โครงการเทิดทูนชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นต้น สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง แบ่งออกเป็นสามด้านคือ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคน เพื่อให้มีความรู้ เจตคติ และทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน เพื่อให้บุคคลสามารถเผชิญสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมที่มีการดำเนินการมากที่สุด สาม เรื่อง หนึ่ง โครงการพัฒนาทักษะชีวิต ให้ความรู้ป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า สอง โครงการป้องกันตนเองจากยาเสพติดและอาชญากรรม สาม โครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจร การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมที่มีการดำเนินการมากที่สุด สาม เรื่อง ดังนี้ หนึ่ง การสร้างความรู้ความเข้าใจในการปกครองระบอบประชาธิปไตย สู่การเลือกตั้งอย่างมีคุณภาพ สอง การใช้พลังงานสะอาดเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สาม โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะมูลฝอย การจัดการศึกษาตามกระบวนการของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการศึกษาให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความรู้ความเข้าใจตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสามารถนำไปถือปฏิบัติในการดำเนินชีวิตได้ ได้มีการพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นร่วมกับวิทยากรและชุมชน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมที่มีการดำเนินการมากที่สุด สาม เรื่อง ดังนี้ หนึ่ง โครงการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาสู่โคกหนองนาโมเดล สอง โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม โครงการตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียง สาม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สามจุดหนึ่ง ห้องสมุดประชาชน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตามโครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สามจุดสอง บ้านหนังสือชุมชน สำนักงานกศน.จังหวัดสระบุรี มีการขับเคลื่อนและดำเนินการจัดทำบ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชน ได้รับข้อมูลข่าวสารที่สะดวกใกล้บ้าน รวมทั้งเป็นการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับชุมชน หมู่บ้าน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต สาม หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการจัดกิจกรรมออกหน่วยเคลื่อนที่รถโมบาย โดยกำหนดให้กศน.ตำบลละหนึ่งครั้ง เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ ภายในชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ให้ประชาชนที่สนใจ ที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา และประชาชนที่อยู่ห่างไกล ได้มีโอกาสในการอ่านหนังสือที่เหมาะสมกับวัย ความสนใจ มีพื้นฐานการอ่านที่ดี ปลูกฝังให้มีนิสัยรักการอ่าน สร้างทักษะในการอ่าน เพื่อพัฒนาเป็นกำลังของชาติ และเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของห้องสมุดประชาชนจังหวัดและอำเภอ สามจุดสี่ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน แผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กำหนดให้มีการส่งเสริมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ตำบลละ สาม คน รวมทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบสาม คน เพื่อร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกับกศน.ตำบล มีหน้าที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนหนังสือ สื่อ และดูแลความสะอาดเรียบร้อย ปรับภูมิทัศน์ตามบ้านหนังสือชุมชนที่ได้รับมอบหมาย สามจุดห้า ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จุดเริ่มต้นของโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด สืบเนื่องจากเมื่อครั้งที่สมเด็จพระเทพเสด็จไปเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี พระองค์เสด็จส่วนพระองค์ไปทอดพระเนตรตลาดสดเทศบาลสอง มีพระราชปฏิสันถานกับผู้ค้ารายหนึ่งที่กำลังอ่านหนังสือว่า ชอบอ่านหนังสือหรือ ผู้ค้ากราบบังคมทูลว่า ชอบอ่านหนังสือ จึงมีกระแสพระราชดำรัสกับคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ว่าควรจัดให้มีห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด